เย้
ทีมตะกร้อพงสุดาจะเป็นยังไง เดี๋ยวให้ครูนนท์คัด เด็กวัยรุ่นเยาวชนที่แบบกำลังเป็นดาวรุ่ง
หล่อๆ
นะให้เออให้พงสุดาดูแล เอาเด็กๆเลยนะ
เจ๊พรไงลุง
ฮะ
เหมือนเจ๊พร
เออ
อันนี้เจ๊พงสุดา
เห็นไหมเจ๊พรน่ะ
เจ๊พร
เจ๊พรที่ไหน
นี่แหละงานเนี่ยห้วยลำเพียง
เจ๊พรได้ที่สามนะเมื่อวานเนี่ย เห็นไหม ทีมวริชภูมินักตบนักอ่า อ่าคนที่เสิร์ฟเขาเจ็บเขาบาดเจ็บ
เจ๊พง
เจ๊พงเจ๊พง
โอ้เจ๊พงเออ เจ๊พง
เมื่อวานเจ๊พรเดี๋ยวต่อไปจะมีเจ๊พง
เออ
ทีมเจ๊พงนะครับ
เจ๊แอนเจ๊แอน
เออสนุกดีนะเจ๊ดาเจ๊ดาโอ้ดีดีดีว่ะ สนุกสนุก
กินข้าวก่อนเดินทางนะอ้าวไม่ด่าเอ๋ย
อะไรคะบังเหรอคะ
โอ้ดีจังเลยอ่ะ ทีมเจ๊แอนทีมเจ๊ดา
เออ
แล้วแล้วทีมเสือล่ะคะ
เฮียเสือไง
อ๋อเฮีย
เฮียนะ
เชื่อไหมเสือปีที่แล้ว
เมื่อวานเขามีเสือหมอบ
เสือ พี่นวัดปีที่แล้วอ่ะ ลงทานนะ
บอกแล้ว
ลงทานน้ำแข็งใสเอามาสนับสนุน
เสือหมอบมาตกรอบแรก
หมดเกลี้ยงเลย
ถ้าไม่ถ้าถ้าไม่ใช่เสือหมอบก็คงไม่ตกรอบ
ลูกเอาเกลือไหม
เอา
กินเดี๋ยวนี้กินเกลือแล้วเหรอครับ
ไม่ตกรางวัลนักกีฬาหมดแล้ว
กินเกลือแล้วเหรอ
ตกรางวัล
ตกรางวัลหมดแล้ว
เกลือแล้วพี่เอ้ย
พี่พี่เมื่อคืนหมดไปเท่าไหร่หรอพี่
ไม่รู้หมดกระเป๋าอ่ะ
แจกรางวัลนักกีฬาเงินหมดกินข้าวกับเกลือ
กินข้าวกับเกลือ
โอ้ป้าแตนเป็นหนี้เราด้วยนี่นอกจากลุงพลเป็นหนี้เราแล้วมีป้าแตนเป็นหนี้เราด้วยเดี๋ยวเราทวงออกอากาศนะนะครับ ป้าแตนป้าแตนยืมไปพันหนึ่งนี่เนาะเออนี่กระซิบกระซิบนะป้าแตนยืมไปพันหนึ่ง ลุงพลยืมไปสองพันนะครับโอ้ เขาไม่ได้ยินหรอกป้าแตนนอนอยู่ เพราะว่าไม่ไหวนะนั่งทั้งวันนะครับ แล้วกรีดทั้งวันอ่ะไม่ไหว นะครับใครอยู่ก็มีความสุขไม่ดาก็นั่งหลับทั้งวันนะครับ เห็นฝั่งตรงข้ามนะกล้องตั้งไว้โน่นนะคนนั่ง
ไม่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 
เรานึกว่าเป็นสาวที่ไหนนึกว่าใจเอ็มจีบสาวที่ไหนที่ไหนได้โอ้ยไม่ได้ ครับ อ๋อนั่งกินข้าว เราก็นึกว่าหนุ่มสาวนั่งจีบกันอยู่นะครับเป็นบรรยากาศที่ดีแบบหนึ่งนะครับ
อ่ะใครจะไปเด้อใครจะไปยกมือขึ้น
ไปด้วยกันนะคะ เอฟ ซี ยกมือขึ้นนะคะ เอฟ ซี ยกมือขึ้นยกมือขึ้นไปด้วยกันนะคะไปทำบุญนะคะ คุณยายอ้อยมาแล้ว Channel นะคะ คุณสุวรรณนะคะ ติดด่านทรัพย์นะคะ คุณวาสนา เดี๋ยวแม่ดาวิ่งไปแป๊บหนึ่ง
นี่ก็ไม่เคยพร้อมกับเขาสักทีนะไม่รู้จะเมื่อไหร่จะพร้อมเนี่ย
น้องปุ๊น้องปุ๊น้องปุ๊ไม่ได้ไปกับเรานะครับวันนี้น้องปุ๊ไปวัดห้วยน้ำเที่ยงนะครับ
อ๋อ
พี่ไผ่เขาพาไปทอดกฐินที่วัดห้วยน้ำเที่ยง
อ๋อ อ๋อ อนุโมทนาบุญด้วยค่ะ
พี่ไผ่เป็นไอ้เขาเรียกอะไรกรรมอะไรนะเขาเรียกอะไรนะ
ไม่ได้เป็นกรรมการแต่เป็นคนชอบไปดูแลวัด
อืม
อ่าฝ่ายดูแลฝ่าย
เขาเป็นสายบุญนะครับ
สนับสนุนฝ่าย
ครับ
อืม
องค์ปู่ปริจิตนะครับปัจจุบันนี้พร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับกับการแสดงต่างๆนะครับเมื่อเช้าคุณ เตอร์นะครับณัฐกมลพุทธซ้อนนะครับ
ครับ
โอนค่ามัดจำนะครับผู้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
อ๋อ
นะครับแสดงว่าคือเราพร้อมแล้วผู้นะครับ
อืม
ข่าวดีข่าว
วันที่เก้า วันเสาร์ที่เก้าที่จะถึงนี้ช่วงบ่ายนะครับ ทางทีมงานผู้นะครับจะมา ทำสัญญาสถานที่ด้วยนะครับเดินทางจากลพบุรีมานะครับก็ ใครอยู่ก็อยู่ด้วยกันเนาะนะครับในช่วงบ่ายบอกมาช่วงบ่ายช่วงเช้าเราจะไปทอดกฐินสามัคคีที่วัด สันติสุขพัฒนานะครับแล้วช่วงบ่ายนะครับมีเวลาว่างก็นัดเข้ามานะครับ
วันที่เก้าเลยพี่
ก็จะ วันที่เก้าครับ
สวัสดี
จะได้เสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็จะเริ่มออกขออนุญาตทีนี้
คุณ ดีนะคะ นานา คุณ
นะครับขออนุญาตใช้แสงสีเสียงขออนุญาต จุดพลุนะครับ ก็ จะขออนุญาตทั้งสำนักงานอำเภอก็จะเริ่มนะครับเชิญแขก
คุณนะคะเดี๋ยว
แล้วนะครับเชิญแขกที่มีเกียรติที่จะมาร่วมงานกับเรา นะครับ ก็เดี๋ยวจะได้ทำเอกสารให้ลงเซ็น
ไม่ได้ก็ขอลงไลฟ์ก่อน
เนาะ ส่วนการไปขออนุญาตเดี๋ยวผม
คุณปราณี
ขอเองนะครับเพราะว่ามันง่ายไปเซ็นที่โน่นนะครับเซ็นสดเพราะว่าใบเขา
คุณสิ คุณสม
เขาทำใบให้เราแล้วก็เซ็นสดขออนุญาตเพราะว่า
ค่ะแม่ดา
ใครขอก็ได้
ให้
นะครับ
หัวใจแล้วนะจ๊ะ
แล้วก็ไปยื่นกับทางหอบังคับการบินนะครับจะได้ทำเอกสารให้เรียบร้อยไปทีเดียวเลย
คุณยุพินนะคะขอบคุณค่ะคุณยุพินคุณปราณีคุณพุทธสตอรี่นะคะคุณกาญจนาคุณ
ก็เรื่องเอกสารก็จะมีเรื่องเดียวที่ยากกว่าอย่างอื่นนะครับอย่างขอใช้
คุณ คุณ
เสียงที่เทศบาลไปถึงก็
จ้า คุณ พิยา
น้องๆเขาก็บริการให้แล้วนะครับไปถึงก็จ่ายค่าบริการ
วัน
สิบห้าวันต่อหนึ่งร้อยห้าสิบบาทแค่นั้นค่าบริการ
ไปทำบุญค่ะคุณภาษาอังกฤษนะคะคุณสมบัตินะคะคุณ
เนาะ ง่ายแล้วก็ส่วนที่อำเภอจะไม่มีอะไรเลยไม่มีค่าอะไรนะครับไม่มีค่าธรรมเนียมไม่มีอะไร
คุณ
นะครับส่วน
คุณ
เอา มีอะไรก็เอาหมดแหละ
กำลังทอดปลาทูอยู่ไม่ได้ให้กินแต่เกลือหรอก
โอ้ยน้อยใจบายใช้รกรรมจริงๆให้กินเกลือ
กำลังทอดปลาทูให้อยู่
กินให้อิ่มนะครับลงเกลือนะอ่ะ กินให้อิ่มเลยครับอ่ะ อ่ะอ่ะกินให้อิ่มนะครับ
เมื่อคืนอัดฉีดอย่างเดียว
ไม่น่าต้องทำงานเหน็ดเหนื่อยเลยเนาะกินแค่นี้นะครับกินแต่เกลือ
ย่าเมื่อคืนอัดฉีดอย่างเดียว
กระสอบละยี่สิบบาท
อืมมากับป้าดาก็เอาเลย มันมันหนาวมันสั่น
เราเริ่มกี่โมงเนี่ย
มันสั่นมากเลยเมื่อคืนมัน
ก็ขบวนแห่น่าจะประมาณแปดโมงกว่านี่แหละ
จนคอยจุกอย่างนี้เลยเขาบอกว่ามันไม่ไปมันมันเย็นเฉียบเข้าไปข้างในแล้วอะ
เขาทำบุญเช้าเลย
ทำบุญเช้าครับตอนเช้าก็ทำบุญเหมือนเดิม
ไม่ได้เอาเสื้อไปเหรอ
โต๊ะจีนนะครับใครรับมาได้ก็ลงที่ป้าแตนนะครับอ่าโต๊ะจีนใครขายโต๊ะได้ก็เอามาลงไว้เลยนะครับเดี๋ยวจะได้ใส่ชื่อตัวทุกโต๊ะไม่ใช่อะไรนะครับแต่เราจะได้ไม่ผิดพลาด นะครับจะไปรอเก็บไว้ใกล้ๆนะนะครับอาหารตอนนี้ป้าเลือกมาแล้วผมจะส่งให้ร้านละ
ของของของย่ายังไม่มี มิสเตอร์มั่วอยู่
ยังไม่มีเลยเหรอ เอาตัวเองก็ซื้อไว้ก่อนนะโต๊ะหนึ่งนะเพราะว่าแอดมงแอดมินต้องซื้อนะครับงานนี้เออไม่ไม่ไม่มีนะไม่ไม่ไม่นั่งก็ไม่ได้นะครับบังคับนั่งนะครับแต่ถ่ายอย่างเดียวไม่ได้นะ ต้องต้องนั่งด้วย ไม่นั่งไม่ถ่ายหรอกครับ
ต้องให้ลงทุนด้วย
อยู่ดีๆอยู่ข้างนอกเนี่ยมาถ่ายไม่ได้หรอกมันต้องมี
ต้องให้ลงทุนมาลงทุน
ส่วนร่วม เออขอความร่วมมือกันช่วยกันนะ
อืม
ก็ นะครับผมคนเดียวผมก็จะซื้อนะโต๊ะหนึ่งนะคนเดียวนั่งคนเดียวเลยโต๊ะหนึ่งนะกินให้เต็มที่เพราะว่าขาหมูมันอร่อยไงเดี๋ยวกินไม่อิ่มถ้าหลายคนอ่ะ
อืม
เนี่ย
ลองโต๊ะหนึ่งนั่งสามคนได้ไหม
ได้ นั่งคนเดียวก็ได้ก็ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าเรามีแอดมงแอดมินเรามาอีกใครมาแล้วก็นั่งด้วยกันนั่นแหละ ถึงเขาจะมีโต๊ะแล้วเขาอยากมานั่งกับเรา
เดี๋ยวไปกินเดี๋ยวไปกินข้าวที่วัดก็ได้
นะครับ นะเดี๋ยววัดมีข้าวกินอยู่แล้วล่ะ
เออ เออ
บ่ไม่กินบ่พ่อบ่
ก็มาถ้าสุกแล้วก็มา
สุกแล้ว
เออ
ลุง ไปอื่นก็อิ่มละ
อืมเดี๋ยวแล้วไปนี่ด้วยกันนะเร็วๆนะ ใครจะไปก็ไป ถ้าบ้านนอกยังไม่รู้อะไปใส่เด้อไปไปใส่นอไปใส่นอใช่ไหม โอ้ยเนาะ
<laughs> อืม
ไม่ถามไม่ไถ่ไม่คุยกับเพื่อนๆเขาเลย แล้วก็โดน
ก็อาจจะต้องขอโทษด้วยเพราะว่าที่ไม่ได้แจ้งเนาะเพราะว่าบางทีเหมือนกับเราคุยคร่าวๆก็นึกว่าทราบโดยทั่วกันแล้วนะครับก็เลยไม่ได้เจาะจงไปว่าเดี๋ยววันนี้นะครับก็พูดคร่าวๆว่าทุกคนแต่งชุดใส่เสื้อองค์ปู่นะบอกไว้แค่นั้นนะครับ
ก็เตะปาก
ว่าเราจะไปทอดกฐินกันนะครับไปร่วมก็ต้องบอกว่ามองให้เป็นบ้านของเรานะครับจำปาดงทั้งหมู่ห้าและหมู่หก นะครับเราก็จะได้มีกิจกรรมและไปร่วมเขา นะครับแล้วก็เรามีกิจกรรมนะครับ ก็จะนะครับเชิญพวกท่านพวกเขาเนี่ยมาร่วมกับเรานะครับ ปีนี้อยากจะให้งานหลวงปู่คึกคักเดี๋ยวเขาก็จะมาช่วยกันนะครับ เดี๋ยวมาผูกพงผูกผ้าโน่นนี่นั่นนะครับ ปักต้นไม้อะไรเราจะขอแรงนะ เราจะใช้คำว่าขอแรงนะครับ มันถึงจะเป็นกันเองไง ถ้าถ้าจ้างมามันไม่เป็นกันเองนะ ขอแรงเถอะ ขอแรงเหมือนขอแรงลงแขกหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะ เกี่ยวข้าวอะไรอย่างเงี้ยครับ มันจะดูมันจะดูดี
เมื่อคืนนี้
แม่
กินนะพี่
นี่เด้อเด็กประทูหนึ่งคนสองเอ้ยสองเอ้ยเป็นตัวสองคนเด้อ
อ่าใครจะไปก็รีบมาเด้อต้นกันรออยู่เด้อเดี๋ยวให้เสือเป็นคนถือต้นกัน เดี๋ยวกินข้าวกับเกลือก่อนเพราะว่าเมื่อวานหมดหมดตูด
ตกรางวัลหมดแล้วอะไรนะอาชีพ
อาทิตย์อาทิตย์
อาชีพนาตะกร้อหมดไปหมื่นกว่าบาท
มีที่ไหนแจกครับ
นี่
เป็นนี่แล้วจะรวย
อย่าว่าแต่กุลสตรีเลยเห็นเด็กแล้วชอบชอบ เราก็เมื่อวานเห็นเด็กวัยรุ่นเตะดีแล้วก็ชอบ อืม
ลุงหนูก็ชอบเลยคอยก็ชอบ
อาหารเนี่ยนะ
แต่ป้าที่บ้านเอานักกีฬาเทควันโดมา
เอาแล้ว
เอามาดำเพื่อ
เขาเตะตะกร้อ
มาอวดนะเด้
เอามาอวดเอา
คุยคุยเรื่องเดียวกันนะมันนี่
เดี๋ยวเจอกันนะตะกร้อเจอเทควันโด
เรื่องเรื่องเดียวกันลุง
เทควันโด
กีฬาใช่ไหม
ถ้าทีม ถ้าทีมทหารมาเตะตะกร้อคงจะสนุกนะ
เอ็มเอ็มรอรอคนหนึ่งเด้อ
รอดูรอดู
ไม่มาหรอกบอกว่าแอนบอกมีลูกสาวมีลูกสาวเขาไม่เอามา
เอ อจะไปเอาไอ้เบอร์สิบ
เอาแล้ว
โฆษณาใหญ่
อ๋อเพราะว่าจะเอาเป็นลูกเขยอย่างเดียวเลยเขาไม่มาดีกว่า
มวนมวนๆกันพี่น้อง
เห็นคนหล่อๆเตะเก่งๆไม่ได้วะ
เก่งไม่ได้
ไม่ได้
มีลูกสาวนะ มีลูกสาวนะ
กีฬามันเป็นเสน่ห์เด้อ
ว่าสมัยผมเล่นกีฬาแล้วมาสาวๆกรี๊ดจังเลย
ตอนไปทำงานโอท็อปสารคามไงแบบพอตอนเย็นอ่ะเป็นร้อยน่ะท่าขอนยางอ่ะ
อืมโรงเรียนอยู่นั่นเหรอท่าขอนยาง
มันเป็นตำบลตำบลท่าขอนยาง
วิทยาลัย
ร้านแจ่วฮ้อนอ่ะที่เราไปกินอ่ะ
นั่นแหละ
อ๋อตอนนั้นเหรอ
อยู่อยู่เขตมมสนั่นแหละ
อืม
ที่สอสอมาเลยเนี่ย
เนี่ยผู้ว่า
เอ้ยเจียวฮอนอะตอนไปทำโอท็อปก็ไปพัฒนาไอ้
ตรงนั้นเลยท่าขอนยาง
แบบถุงให้เขา
ตรงบิ๊กซีแหละ
คุณนายผู้ว่าไปเลี้ยงเรานะ
ใช่ตรงนั้นแหละท่า
เดี๋ยวเราไปช่วยน้ำท่วมแล้วเรามาช่วย แล้วเราไปกินข้าวกัน
เก่งเนาะข้าวกันยาง
เราก็นึกไปออกมันอยู่ที่ไหนวะท่าขอนยางท่าขอนยาง โอ้โห ของเราสู้ได้ขนาดนั้นถือว่าเก่งมากแล้ว แต้มสูสีขนาดนั้นอ่ะสู้กันไม่ได้เลยจริงๆแล้ว
เขาใจลูกลาเขา เขาลาเขาเหนื่อย
เจ๊พรก็มาดีเนาะแต่ไปไม่ถึง มาอุดร
หมดกัน
เหนื่อย
เหนื่อยกัน
เลยเดินทางเลย
แล้วคู่ต่อสู้วาลิสไม่สู้แล้วกูเหนื่อยตำรวจสายสืบมันเหนื่อยแล้ว
ผู้จัดการไม่ใช่ตำรวจนะที่มารับด้วยนะ
ใช่ใช่ใช่หรือเปล่าไม่รู้นะ
น่าจะเป็นอย่างนั้น
ทีมเสือหมอบนะแกเตะอยู่
อืม
ใช่เตะทีมสมอบ
เครือข่ายเดียวกันหมด
มากับมาดามนี่แหละ เขาไปหาชวนมาเล่น
ใส่เสื้อมาดามทางนั้นแหละ ก็ต้องใจรัก
เขามาสู้เรา เขามาสู้เพื่อ พัฒนานักตะกร้อ
เหมือนเขาซ้อมนะ
เราก็หมดเยอะกว่าจะมาถึงขั้นนี้
ใช่พี่ตัวบวมไหมมาดามนะ
นั่นแหละที่ถ่ายรูปตอนสุดท้าย
มาดามเมย์นะ
มาดามเมย์
ก็เอาลูกชิ้นมาให้อยู่
อืม
ก็เดินให้รอบสนามนะ ผมว่าทำดีมากนะ
ใช่นั่นน่ะ
ตกเย็นมาทอดลูกชิ้นแจกหมด
ลูกชิ้นอร่อยมากเลยนะ
อืมโดยธรรมดาก็พอแล้วไม่อะไรมากหรอก
พอดีมันฟรีลูกต้องมี
ของไทยแช่ฟิต
พอดี
เขาคงทำแบบนี้ทุกสนามนะ
เขาเห็นนั่งกินข้าวอยู่เขาก็เลยเอามาให้
ในเต็นท์ก็เอาไป
ลุง ลุงอะกินเยอะนะ ลูกชิ้นอ่ะ
กินไปสองลูก
อ่า
กินเนื้อ
อืม
คือ นึกว่าหมูนึกว่าเอ็นหมู
ผมกินเข้าไปเอ้ามันไม่ใช่ก็เลยกินไปลูก กินแล้วไม่เป็นไรกินแล้วกิน
ดีแล้ว
เลย
ดีแล้วเสือไม่กิน
เพราะเราไม่รู้ไง
อย่าไป